ช่วยดูแลพวกเขาอีกแรงนะคะ ผู้ใหญ่ไม่ต้องกังวลค่ะ
ขอบคุณนะครับ ตอนแรกเนี่ยครูแซนดี้จะมาขอความช่วยเหลือจากผม ตอนนี้กลายเป็นผมมาปรับทุกข์กับครูแซนดี้ซะงั้น แถมยังรบกวนให้ทั้งโกเข้มแล้วก็ครูแซนดี้มาช่วยอีก
เรื่องแค่นี้เองค่ะ
สงสัยสมัยหน้าเนี่ยต้องให้ครูแซนดี้มาเป็นผู้ใหญ่บ้านแทนผมแล้วล่ะครับ
ผมโหวตให้คนแรกเลยครับ
ผมโหวตให้คนที่สองเลยครับ
ไม่ดีกว่าค่ะ ผู้ใหญ่ไม่ต้องคิดมากนะคะ ยังไงฉันก็เป็นคนบนเกาะนี้อยู่แล้ว ฉันยินดีช่วยค่ะ
ขอบคุณครูแซนดี้มากๆนะครับ
แอบชอบครูแซนดี้แง่ๆเลย จริงเหรอ ชัวร์
ฉันดูท่าทางแล้วน่าจะใช่
ครูแซนดี้ออกจะน่ารัก มีผู้ชายที่ไหนไม่ชอบบ้างล่ะ ครูแซนดี้อาจจะมีใจให้ก็ได้นะ ก็ไม่แน่นะ ทั้งหล่อ ทั้งเก่ง ใจดี อบอุ่น พึ่งพาได้
ก็เป็นถึงผู้ใหญ่อะเนอะ อ้าวครูแดนมาตามพวกเราไปเล่นคอมเหรอคะ
ใช่ แต่ว่าเปลี่ยนใจแล้ว ครูไม่ว่าง
ครูแดนเป็นอะไรอ่ะ ฉันว่า ไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่แล้วแหละที่ชอบครูแซนดี้ แต่เป็นครูแดนด้วย
เพิ่งรู้เหรอ เรารู้ตั้งนานแล้วเนี่ย
โห
งี้ครูแดนก็แห้วอะสิ
แห้วยังไงครูแซนดี้ยังไม่ได้บอกซะหน่อย ว่าครูแซนดี้ชอบใคร ครูแซนดี้อาจจะชอบครูแดนก็ได้นะ
แต่ผู้ใหญ่หล่อกว่า ครูแซนดี้ก็ต้องเลือกผู้ใหญ่สิ
ใครว่าครูแดนหล่อกว่าอีก
ใช่ เราทีมครูแดน
แล้วทีมผู้ใหญ่
แล้วแบบนี้ครูแซนดี้ชอบใครล่ะ